สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะรายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการดูแบบโดยรวมมหภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับดูบ้านเลขที่ นะ one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 นะครับ ขึ้น 14 ค่ำเดือน 1 ปีฉลูนะในวันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้นะครับคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้นะครับให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับดีใจกับมหาเศรษฐีคนใหม่นะซึ่งมหาเศรษฐีคนนั้น ก็คือแฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวนี่เองนะครับก็คือคนที่เข้ามาดูคลิปของอาจารย์โดยตลอด นะ ซึ่งมีโชคลาภเลือกตัวเลขได้ถูก <laughs> นะหรือถ้าคุณซื้อ เลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณถูกมีโชคมีลาภแล้วกัน นะ โอเคนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีพิเศษนะครับมีเลขพิเศษให้เดี๋ยวคุณ รอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะ ไหนก็ ตาข้างหนึ่ง ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นเป็นหายหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลิงเนี่ยครับดีมากนะ สามารถที่จะฟื้นฟูบำรุงร่างกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับในทุกๆวันได้ อาจารย์ก็กินมาตลอดเนี่ยนะทุกวันก็ดีขึ้นนะครับมันก็จะไปปรับสมดุลให้กับร่างกาย นะให้ คนแก่ <laughs> ให้ชุบ แม่ดีขึ้นลดขมนะลดขมนะแต่ขมแล้วขมดีนะขมเป็นยา นะครับเพราะฉะนั้นคุณลองทานดูสิแล้วคุณจะติดใจ นะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมชั่น นะครับช่วงปีใหม่นะถ้าคุณซื้อ1ลังนะครับฟรีค่าส่ง นะแต่ถ้าคุณซื้อ2ลังขึ้นไปนะครับจะกี่ลังก็แล้วแต่ ก็ฟรีค่าส่ง นะแล้วก็จะลดให้ 10% นะครับซื้อ2ลังขึ้นไปนะเมื่อคุณติด ต่อสั่งซื้อสินค้าได้ก็ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยว จะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันกันก่อนเลย นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ อย่าลืมนะ ก็ถูกลอตเตอรี่แล้วก็ไปขึ้นเงิน <laughs> นะถ้าใครถูกคุณก็ไปทำบุญต่อนะเพื่อไปเกณฑ์การต่อบุญต่อกุศล นะครับเพื่อจะดับความร้อนแรงของดาวบาปประเคราะห์ นะโชคลาภที่คุณได้มานะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น14ค่ำ นะครับความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายนะ แต่จะต้องคอยไปอีกนานเลย นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ อันนี้ต่อมามาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์ นะ ประจำในวันศุกร์ถือว่ามีทรัพย์มาก วันนี้คุณเปลี่ยนชุดใหม่เลย นะครับเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนนะครบ5วันนะจะเปลี่ยนชุดใหม่ จะได้มีทรัพย์มากขึ้นสระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ นะครับ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์ก็จะเสียทรัพย์นะครับในดวงชะตา มาถึงเสี่ยงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แป้ง นะ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่14นะโชคชะตาท่านในช่วงนี้นะครับไม่ควรใจร้อนดึงดัง นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังรอบคอบ นะครับให้ดีที่สุดนะครับต้องรอคอยก่อนนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ นะครับแต่ท่านจะต้องมีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจแล้วก็มีคุณธรรมเป็นที่ตั้งนะครับ ในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยก็จะสำเร็จสมหวังดีนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับความจริงใจของท่านด้วยนะครับในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะควรที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็มีความจริงใจต่อลูกค้า นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะครับ ในเรื่องของ ต่อมาการสมัครงานนะครับคือท่านจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะท่านจึงจะสามารถหางานทำได้นะครับในด้านของคะแนนสอบของท่านเนี่ยท่านต้องขยัน นะถึงจะดีนะครับคะแนนสอบของท่านเนี่ยจะออกมาดีไม่ควรเดาสุ่ม ถ้าคุณเดาสุ่มเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสอบไม่ผ่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ work to เดาช่วยไม่ได้ นะช่วยได้มันสมองของคุณโดยตรงเลยนะครับ มาพูดถึงดวงด้านสุขภาพอาการเจ็บป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติ ถ้าคุณไม่ปกตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรักษาให้ถูกวิธีนะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะแล้วก็ ระบบประสาทเป็นสำคัญด้วยนะครับ โอเคอันนี้มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะ ในดวงชะตา อันนี้พูดถึงสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำ สีดำไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมีฟ้าชมพูเหลืองแล้วก็เขียว สีที่ดีในวันนี้เลยนะครับก็คือสีชมพู นะ สีที่รองลงมาก็คือสีส้มอัญมณีก็คือโกเมน นะครับโกเมนดีนะทิศที่ดีก็จะมีตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันตก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นดวงคนไม่ดีก็คือคนเกิดวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวัง ต้องนิ่งๆเข้าไว้ นะครับเมื่อยามดวงชะตาคนเราไม่ดีเนี่ยคุณจะต้องนิ่งให้มากที่สุดเพื่อสยบความเคลื่อนไหว นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นคุณถ้าดวงไม่ดีให้คุณนั่งสมาธิเลย ทำจิตใจให้สงบ นะครับแล้วก็สวดนะโมพุทธายะ นะคือถ้าคุณเมื่อคุณเข้าตาจนให้คุณสวดนะโมพุทธายะเรื่อยๆและนึกถึงพระพุทธเจ้า คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับในสิ่งต่างๆนะคือบางทีเนี่ยคนเราถ้าพอถึงเข้าตาจนเงี้ย นึกคาถาไม่ออกลืม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสั้นที่สุดนะโมพุทธายะ จำง่ายนะหรือไม่ก็พุทโธพุทโธก็ได้ นะครับนะในดวงชะตานะ โอเคอันนี้ เพราะฉะนั้นบอกคนที่ดวงไม่ดีแล้วนะครับคนที่ดวงดีคือคนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดในวันอังคารเนี่ยนะดวงคุณดาวอังคารเป็นเกษตรมันดีอยู่แล้ว มั่นคงเพราะฉะนั้นความขยันของคุณเนี่ยจะทำให้คุณมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ จะมีทิปเพิ่ม นะจะมีทิปเพิ่ม เพราะฉะนั้นปีหน้า65เนี่ย ดวงชะตาทั้ง12ราศีเนี่ย นะครับดวงคุณจะทำงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของ ความรู้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆการติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์โซเชียลเป็นอย่างไรบ้าง ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับสิ่งพวกนี้โลกออนไลน์โซเชียลมันเป็นเครื่องมือ นะครับซึ่งจะนำมาช่วยคุณเนี่ยทำมาหากินได้ นะอย่างเช่นถ้าคุณขายของ ขายอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนู่นนี่นั่นใช่ไหม คุณต้องถ่ายรูปลง Facebook ลง YouTube ลงไฮไฟลง TikTok ลง อะไรเนี่ยพวกเนี้ยนะเพื่อ <laughs> มีลูกค้าเข้ามานะหรือถ้าลูกค้ามากินที่ร้านคุณ นะก็ให้ลูกค้าถ่ายรูปที่ร้านเลย ร้านนี้อร่อยนะนี่ <laughs> ไม่ต้องไปเสียตังค่ารีวิวนะ เพราะฉะนั้นในคนที่ไปถ่ายรูปที่ร้านค้าเนี่ยนะครับคุณก็ต้องดูด้วยนะว่าสภาพร้านค้านี่เขาแบบ ร้านขายไม่กี่ไม่รายได้ไม่ค่อยเท่าไหร่เองคุณไม่ต้องไปคิดตังค์เขาถือว่าช่วยเขาขายก๋วยเตี๋ยวแค่ ชาม 30-40 เงี้ย ไม่ต้องไปคิดค่ารีวิวหรอก นะคุณก็ถ่ายเลยเอาบุญถือว่าเอาบุญนะดีที่สุด อันนี้ ต่อมา คนที่เกิดในวันอาทิตย์ <coughs> คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะดวงชะตาคุณให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ ครับโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจระบบเลือดนะครับตะคริว ตะคริวจ้าก็เป็นบ่อยนะแต่ตั้งแต่กินเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยก็ดีขึ้นนะตะคริวเป็นน้อยลง นะครับแล้วก็โรคความดันโลหิตเส้นเลือดตีบอัมพฤกษ์อัมพาตปัญหาทางสายตานี่ไง เป็นอยู่ข้างหนึ่งเนี่ยแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะ มันแบบ กินไปแล้วมันก็ค่อยๆไปปรับ ร่างกายให้ดีขึ้นค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องกินต่อเนื่องนิดนึง นะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ โอเคอันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณจะมี อำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันถือว่าคุณจะมีความมั่นคง นะครับเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ นู่นนี่นั่นนะการเงินการติดต่อสื่อสารก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน เสาร์ วันนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจคุณเต็มที่ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าฐานะทางการเงินคุณจะดี ความรักก็ดีด้วย นะครับในดวงชะตาของคุณ โอเคอันนี้ครบ แล้วตามวันเกิดฮะ <coughs> ไว้คุณไปดูตามรูปดวงดาวบนหน้าจอเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีอิทธิพลดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์เนี่ยจะติดพิษครุฑตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปบ่าย 3 โมงครึ่ง นะบ่าย 3 โมงครึ่ง แล้วติดไปถึงกี่โมงล่ะนู่นเนี่ย พระจันทร์ติดไปถึงเวลา 22:45 น.นะครับ เพราะฉะนั้น 4 ทุ่ม 45 นาทีไปแล้ว ดวงชะตาคุณถือว่าดีนะ ถ้าคุณจะติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ สามารถติดต่อได้ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตานะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะ วันนี้ใช้เสียงเยอะ <coughs> พูดมากนะ ชาวราศีเมษนะครับ ในเรื่องของการงานของคุณในวันนี้ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้าง นะ ในด้านของการเงินการทองก็มีการลงทุน นู่นนี่นั่น นะครับ คนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนในด้านของการงานให้กับเจ้าชะตาได้ด้วยเช่นกัน นะ ในวันนี้คุณก็จะคิดถึงในเรื่องของความสำเร็จ นู่นนี่นั่น นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยวันนี้คุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะครับ แต่ดาวการงานไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของการงานนะครับ ส่วนการเงินเนี่ยถือว่ายังมีเกณฑ์การรายจ่าย วันนี้คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะ ถ้าดวงใครติดต่อในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่ดิน นะครับ ให้ระวังในเรื่องของ ข้อกฎหมายนิดนึง ทรัพย์สินที่มีที่คุณได้มาเนี่ยอาจจะมีปัญหาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานวันนี้ดีมาก ประสบผลความสำเร็จ ความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ วันนี้คุณก็อยากที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น นะ ในด้านของการเงินการทองถือว่าคุณมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษ นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมา ชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย อิทธิพลดาวอังคารในวันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ให้คุณขยันให้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จนะ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคต่างๆ วันนี้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอะไรอยู่เนี่ย นะ ให้รอบคอบให้มาก อย่าใช้อารมณ์นะครับ ในเรื่องของการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะครับ ในด้านของความรักของคุณก็ถือว่าคนรักคู่ครองคุณเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้คุณก็ มีเกณฑ์การสนใจสิ่งใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นู่นนี่นั่น นะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าการเงินคุณก็มีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของความรักวันนี้ไม่ค่อยดีนัก นะครับ ให้ระวังการงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยการงานวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดี นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ในเรื่องของการเงินถือว่ามีรายจ่าย นะครับแต่คุณก็จะมีรายรับเข้ามาด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของคู่สัญญาต่างๆอาจจะไม่ค่อยดีนัก นะครับให้ระวังในเรื่องของผู้ใหญ่ไว้ด้วยนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยดาวพระจันทร์อยู่ภพมรณะเพราะฉะนั้นถ้าคุณติดต่องานกับทางไกลนะครับถือว่าดีในดวงชะตา จะมีความมั่นคงนะในเรื่องของการเงินแนวนี้ถือว่าคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำคุณจะมีโชคลาภที่ดีในดวงชะตาเรื่องเงินนะครับ ในเรื่องของ ครอบครัววันนี้ของคุณเนี่ยก็ถือว่าก็มีความสุขดี นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกถือว่าดวงคุณในด้านของการงานเนี่ย วันนี้คุณก็จะได้เงินจากงาน นะครับจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจานู่นนี่นั่น นะวันนี้ขอให้คุณขยันให้เต็มที่จะประสบผลความสำเร็จนะครับ ในด้านของการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัว นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ชาวราศีธนูดวงคุณวันนี้เนี่ยถือว่าคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาเกิดขึ้น นะครับสุขภาพร่างกายของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะ จะมีเงินมีทองแหมขอให้โชคดีแล้วกัน นะในดวงชะตาของคุณการงานก็มั่นคงด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยดวงคุณศุกร์เสาร์กุมรัก มันก็ส่งผลโดยแท้เขาเรียกว่าอึดอัดทุกข์ใจขมขื่น นะครับดาวคู่นี้อยู่ด้วยกันเนี่ยการเงินเสียความรักไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจส่วนหนึ่งนะครับในดวงชะตา ในด้านของการเงินของคุณเนี่ยวันนี้ การเงินก็ไม่ดี เสียจะมีปัญหากับบริวารอีกต่างหากโอ้โหอะไรสักขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะชาวลัคนาราศีมังกรนะครับวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยนะ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมดวงของคุณในเรื่องของ โชคลาภการเงินดีนะครับประสบผลความสำเร็จ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะ ในด้านของการงานวันนี้ดีเต็มที่สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จนะครับ ในดวงชะตา ส่วนในด้านของความรักคนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานนะครับ ของคุณเนี่ยก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของการงาน นะส่วนการเงินวันนี้ดีมากประสบผลความสำเร็จจะมีโชคลาภด้านการเงิน นะครับความรักก็มั่นคงดี นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ โอเคอันนี้12ราศีครบแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชึบ ใบที่1นะครับ ชึบใบที่2ชึบใบที่3โอเคให้เวลา10วินะเริ่มเจ๊งโงซาสีโงจิบปล่อยก็จับ ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า ราชินีถือเหรียญนะครับการเงินดีมาก นะคุณมีโอกาสได้เงินจากผู้หญิงนะครับผู้หญิงให้การสนับสนุนส่งเสริมดีในเรื่องของงานนะครับ การเงินในวันนี้ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะส่วนในเรื่องของความรักก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นะครับมีคนให้ความสนใจคุณด้วยเช่นกันนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟับ6ไม้เท้านะในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับก็เปรียบเสมือนเป็นปฐมเกณฑ์นะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับเป็นที่ยอมรับในสังคมได้รับชัยชนะในเรื่องของการงานการเงินมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าให้ความสนใจคุณนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ปั๊บ อัศวินถือถ้วยนะในดวงชะตาคุณ ถือว่าวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับคุณนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ประสบผลความสำเร็จนะ การเงินรายได้ดีมีผลกำไร ส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าคุณมีเสน่ห์ดีอยู่แล้ว มีโอกาสในด้านของความรักด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณ โอเคนี้ครบ12ราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์นะครับก็ติดต่อมาได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ